Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ อืมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้และเวลานี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game <laughs> ก็สวัสดีในเช้าวันศุกร์นั้นนะครับทุกคน <laughs> มาเราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับอืมหลังจากที่ผมไม่สบายนะ แต่ว่าผมก็พยายามลงคลิป พยายามทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ <laughs> ไปมาดูกันดีครับว่าวันนี้เฮ้ย นี่มันลีกใหม่ ตัวเล็บยาวจริงด้วย <laughs> จะเริ่มในอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ ยี่สิบหก นาทีนะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ ยี่สิบหก นาทีก็ สองทุ่มของวันนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่พลาดนะ พยายามจะไม่พลาดนะครับ <laughs> ดูซิมันแจกเล็บยาวตัวไหนนะครับ อืม เทอริอะไรอะเทอริซิโนซอรัส gen สองนะครับ อืม <laughs> gen สองเลยนะ ไม่ใช่ gen แรกนะครับ อืม ซึ่งตัว gen แรกผมก็มีนะ เดี๋ยวก่อน อยู่ตรงไหนวะ เซอร์นิซิโนซอรัสนะครับ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนเนี่ย เล็บยาวผมหายไปไหนเนี่ย ใครขโมยเล็บยาวกูไป <laughs> นี่นะครับอ่านี่ไงเห็นไหม เทอริซิโนซอรัสนะครับ อืม หน้าตาเจียมเชียมจริงๆเลย <laughs> อ่า gen แรกมันเป็นอ้าวมีเด็กดื้ออีกแล้วว่ะโหเฮ้ยเพิ่งจะเริ่มคลิปมา อ่า แล้วแล้วผมก็ได้ปราบปรามเด็กดื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไปเข้าไปดูการแข่งขันดีฟ่าถ้าขืนอยู่อย่างนี้ก็จะมีเด็กดื้อต่อไปนะ แล้วเจอกันเทอริซิโนซอรัส <laughs> เย็นๆนะ <laughs> มืดๆเนี่ยเฮ้ยวันนี้มีแต่ปลดล็อกทั้งนั้นเลยว่ะ เล่นน้ำก็เลย เช้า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 ๆขอเล่นน้ำหน่อยก็แล้วกันนะครับ <laughs> เฮ้ยกี่ยกเนี่ยสามยกเลยนะ เดี๋ยวก่อน ก็จะเอา เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันไม่ต้องแกร่งมากนะครับ แล้วก็ เราจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ไม่แกร่งมากอะรู้แต่ว่าเราจะไหวไหมเนี่ยครับ อืมโอ้โหพลังโจมตีมันไม่ธรรมดาเลยนะ แต่ละตัวแต่ละตัวเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เอา โอ้โห มองสู้ยากจัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> มองสู้ยากจัดๆเลยว่ะแล้วก็เอา อืม ต้องเอาน้ำไปสองตัวเหรอ เอาเลือดเยอะไป <laughs> นะมาอย่างนี้แหละ จัดอย่างนี้แหละ ดูที่มันจะสู้ได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้ก็เสียสามแสนฟรีๆนะครับ ไปลุย <laughs> ฉันต้องชนะได้มึงแหละ <laughs> ยังไง damage ฉันก็พอมี นิดนึง <laughs> มาดูดิว่าผมโดนยับจะตายไหมไม่ตายนะครับ อ่ะ นี่ <laughs> มาเลย ถึงจะมีสองฉันก็ไม่กลัวหรอก เฮ้ย แต่ในรูปตัวมันแดงๆนะ เฮ้ยแต่นี้มันก็ออกแดงแล้วไง โอเค โดนไปหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ อึดจัดจัด ถ้าเราจบตีสามมันก็ไม่ลงนะครับ ผมก็จะนี่ไง <laughs> พยายามเก็บรวบรวม stack นะครับ ตัวนี้เอามาสั่งเวยนะมาเซ็นสั่งเวยนะ มาเลย ไอ้ปลาไม่มีฟัน <laughs> มันมีฟันแต่ว่า เออ ฟันมันเอ้ย เก็บไว้หนึ่งนะ เรื่องของเรื่องนะครับ ผมก็จะจำอย่างนี้ เสร็จโจร โดนไปทีนึงนะนี่โอ้โหเก้าสิบห้า damage แรงจัดๆ <laughs> โดนงับแน่เลยครับมอซาซอรัสมันโมโหแล้วแหละ <laughs> ไม่โดนว่าโอ้โหโชคดีจัดๆเลยนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ <laughs> โดนหลอกแล้วมึง นานเข้าหน่อยหนึ่งหนีโอ้สองร้อยยี่สิบแปด <laughs> เพราะตัวนี้ผมเอามาเส้นสังเวยอยู่แล้วผมจะเรียก stack มันก็แล้วกัน มันต้องโจมตียันห้าโอ้ยโจมตีสี่เหลือไว้หนึ่ง บอทอยู่นี้โคตรฉลาดเลยส่วนมากมันจะเหลือไว้หนึ่งเหลือไว้หนึ่งนะครับอืม ทีนี้แหละมึงตาย <laughs> เฮ้ยโอ้พลังโจมตีแค่ร้อยฝ่าเองอืแย่สุดๆเลยนะครับก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับอืม เฮ้ยผมเลือกไดโนเสาร์มาผิดมันเนี่ยผมไม่ได้เลือกไดโนเสาร์กระดองมาเหรอ เออเว้ย <laughs> ไม่ได้เลือกกระดองมาทำไงดีวะเนี่ยโอ้ผมเลือกไดโนเสาร์มาผิดนะครับ ไม่เป็นไรอะแต่ว่าเราก็พอชนะได้ใหญ่แล้วหนึ่งสอง สามสี่ สี่นะครับแล้วก็ ต้องป้องกันไหม เฮ้ย ไม่ต้องป้องอะป้องแป้งอะไรไม่จำเป็นตายซะ หนีเรียบร้อย เฮ้ยเราก็เลือกมาไม่ผิดนี่เออ มั้งนะ <laughs> เออช่างมันเถอะยังไงก็เออโอเคอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ชนะได้อยู่แล้วแหละอย่าไปซีเรียสมันมากนะอืม อืมเดี๋ยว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 มันไม่โจมตีเราใช่ไหมอันนี้เราไม่แพ้ธาตุนะครับ มีพลังโจมตีสองร้อยผมจะทำการ เปลี่ยนตัวดีฝ่า <laughs> เปลี่ยนตัวดีฝ่านะครับเอาหมึกขนองเราลงมานะครับเราก็จะโจมตีหนึ่งสอง สามไปเลยแล้วเก็บไว้สามนะครับ นานมันป้องกัน ไม่ธรรมดาทีนี้ผมตายแน่ <laughs> มันมีห้าแน่ มันต้องโจมตีห้าป่ะ โจมตีห้าดิถึงจะล้มเราได้นาน stack มันก็ไม่เหลือแล้วนะครับอืม โอเคโอ้โหสามพันก็หกสิบเลยนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเอาหมึกเป็นพระเอกซะหน่อยสงสัยเป็นพระเอกไม่ได้ละ <laughs> ยอมพีชีพไปก่อนนะลูกน้องอันแสนน่ารักหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยโอ้สามร้อยเองไม่เท่าไหร่หนึ่งสอง มันแพ้ทางเรา โอเคเหลือไว้สองนะครับอยู่แล้วล่ะ <laughs> เออเปิดเกมมาก็เลือกตัวมาผิดผิดถูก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 ผิดผิดเอ้ยผิดหรือเปล่าไม่ผิดอ่ะนะ ก็คงถูกมั้งแหละ <laughs> มาเลย เฮ้ย หอยตัวนี้ยังเท่อะดูสิ ดูดิปลาหมึกตัวนี้ดูดิกระดองหอยข้างล่างมันเป็นยัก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 อะโจมตีให้หมดเลยนะครับเพราะผมชนะแน่นอนนะครับจัดการมันหนีงูเขียวงับก็ให้นะครับไม่รู้ไปงับโดนตรงไหนมันตายนะครับ <laughs> น่าจะโดนตัวของปลาหมึกป่ะนะเออ เรียบร้อยนะครับอืม โอ้โหควงอยู่นั่นแหละ อ่าถ้าผมพูดตะกุกตะกักยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะครับยังไม่หายดีเลยนะอืม ก็ทนทนฟังกันไปก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยตะกี้เราเลือกมาถูกเปล่า เราเลือกมาผิดนะเราไม่ได้เอากระดองมาสักตัวเลยนะครับ <laughs> โทษทีว่ะโทษทีว่ะอืมผมก็จะเอาเต่าขนองไปก็แล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะเอาตัวนี้ไปเลยแล้วก็เอาตัว ตัวนี้ไป <laughs> จะไหวไหมเนี่ยเลือดแต่ละตัวนี่น้อยจะจัด <laughs> พูดเลยเลือดแต่ละตัวนี่น้อยจะจัดเลยนะครับอืม ไม่เอาดีฝ่าอย่างนี้ไม่น่าสู้ได้นะผมจะเอาเต่าปลดเต่าขนองออกนะผมก็จะเอาเป็นเอาเป็นตัวนี้ไปดีฝ่าอืม <laughs> ทีนี้แหละไม่ชนะก็ไม่รู้ยังไงแล้วนะครับ <laughs> ฉันไม่กลัวนายเลยแม้แต่นิดเดียวมา มาเลยทีนี้แหละ <laughs> เจอพยูนยักษ์กูหน่อย ตายแน่มึง <laughs> เอื้อโดนฟาดหางโอ้โหผมก็เกือบตายนะ แต่ทีเนี้ยมึงตายโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ ตัวนี้ ต้องป้องกันไหมไม่ต้องป้องกันนะเก็บไปเลยโอเค ตายซะ นี่เรียบร้อยต้องเล่นให้มันเดือดเดือดหน่อยนะครับผมแพ้ทางไงผมก็เลยไม่ป้องกันนะครับ มาเลย สองอืมตาม step เออตาย <laughs> เอามารับ damage โดยแท้นะครับอืม ทีนี้ละเมิงตะกี้มันโจมตีสองไปแล้วมันหมด stack นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เก็บไว้เพื่อนทีนี้แหละเล่นง่ายจะจัด แหมต้องให้เอาจริงกันซะหน่อยนะครับอืมตายไป มาเลยโหตัวนี้เหมือนมอซาซอรัสมากเลยแต่ว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> อาจจะเป็นมอซาซอชนิดหนึ่งก็ได้นะครับโจมตีสาม ผมก็ไปเหมือนกันแงบหืม <laughs> ทีนี้ละเมิง เจอตัวนี้ของกูซะหน่อย เขียวอือปือป๋าจัดการมัน <laughs> ชื่ออะไรโหเรียกยากมากเลยโลโนซอรัสนะอะไรอะโครโนซอรัสโคโนซอรัสนะครับอืม นั่นแหละน่าจะชื่อนั้นแหละหรือให้ชื่อโคนอสเปล่าวะแต่โคโนแน่ๆนะครับอืมอ่ะหมุนเข้าไป ชนะจนได้ <laughs> อ่ะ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 หมุนใหญ่อ่ะแล้วแล้วยกที่สองก็เป็นของผมไปแล้วนะครับอืมการจะปลดล็อกตัวนี้ได้ มันช่างยากเย็นเหลือเกินนะผมไม่รู้ว่าผมปลดล็อกไปหรือยังนะโอ้โหมีไฮบริดด้วยอ่ะไม่ธรรมดานะผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นเต่าหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็มีนี่ไงสุดแกร่ง <laughs> แกร่งมั้งตอนนี้โอ้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ จิบหายแล้วเราไม่มีธาตุไอ้นี่มั่งเลยนะครับอืม ซื้อออก <laughs> ต้องซื้อออกไปเลยนะครับเอาเอานี้ไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอา <laughs> แล้วก็ถ้ำอีกตัวหนึ่งว่ะ ไม่ซื้อออกดีฟ่าเอาตัวกระจอกกระจอกไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> อ่ะมาก็น่าจะไหวอยู่นะครับเดี๋ยวเอาตัวกลางเก็บ stack ไว้ให้เพื่อนนะครับ เอาแค่นี้พอ เพราะว่าแค่ปลดล็อกเองลุย <laughs> ฉันตบนายทีเดียวนายก็จะตายแล้วมั้งแต่ว่าไม่ได้นะถ้าเราโดนส่วนนี้เรามีสิทธิ์ตายได้นะผมจะป้องกันหนึ่งไว้ก่อน เพราะเลือดเราน้อยไงเรื่องของเรื่องนะครับ มาเลย กล้าใส่ไหมล่ะ เปลี่ยนตัว ไม่โจมตีด้วยโหโหดจัดจัดเปลี่ยนตัวมาแล้วไม่โจมตีนะผมก็จะเปลี่ยนตัวเหมือนกันอืม แล้วก็ป้องกันหนึ่ง นะแล้วก็ป้องกันหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้มันมีสอง ทำยังไงล่ะ เปลี่ยนตัวโอ้แปดร้อยห้าสิบห้านะครับอือดูมันแล้วโคตรจะโหด แปดร้อยห้าสิบห้า ยังไงดีวะเนี่ยถึงจะชนะได้นะครับ คิดอยู่ <laughs> มา ต้องลด damage มันหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าโจมตีหนึ่งสองผมจะ ไม่ได้ต้องป้องกัน ต้องป้องกันไว้ก่อน เฮ้ยมันมีสี่แล้วโอ้โหไม่ได้มองเลยผมตายแล้วนะครับเนี่ย ตายชัวร์โอ้โห ตายแล้วเอือเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้มองเลยอ่ะจิบหายแล้วโอ้โหแล้วเราแพ้ทางตัวนี้ด้วย ผมจะหนึ่งสองสามยังไงก็ต้องเก็บมันไปก่อนนะครับแล้วก็ ตัวนี้สองร้อย สองร้อยแต่เราไม่แพ้ทางนะครับผมก็จะเก็บไว้หนึ่งมาตายซะ อย่าอยู่เลยทำกูโมโหมากนี่ ทำกูโมโหมากอุ้ยมันมีกระดองเต่าข้างหลังด้วยอะตะเกีย มันเหมือนโล่เหมือนเกาะอะไรสักอย่างนะครับมันมีสี่ผมไม่กลัวเปลี่ยนตัวเฮ้ยอันนี้แหละน่ากลัวเปลี่ยนตัวเหลือสามเฮ้ยสามยังล้มเราไม่ได้ โอเค สามล้มไม่ได้เราแพ้ทางว่ะเปลี่ยนตัวไปก่อนโอเค เปลี่ยนตัวมาทำอะไรเก็บต้องเก็บไหมเดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนนะครับ วิสามร้อยเก็บ stack ไว้ <laughs> เปลี่ยนตัวมาเก็บ stack ไว้มาเลย <laughs> ทีนี้ละมึง ดีนะที่ผมเอาตัวเลือดเยอะมาตัวหนึ่งนะครับอืม เหลือห้า มาวัดกัน โจมตีสี่ เอือเรียบร้อยผมไปแล้วนะครับอืม กี้มันมีห้าบอกว่าเปลี่ยนตัว มีห้าเปลี่ยนตัวเหลือสี่โจมตีสี่เอาไม่น่าพลาดนะครับหนึ่งสอง สามไปเลยเผื่อพลาดนะครับผมจำ stack มันไม่ได้ป้องกันหนึ่งสอง ป้องกันหนึ่งสองก็พอแล้วนะ พอแล้วครับแล้วก็เก็บไว้สามอืมตายซะเฮ้ยมันไม่เหลือ stack แล้วจริงๆด้วย <laughs> แล้วเรากัดทำไมต้องสามวะเนี่ยโอเค กันเหนียวไงกันเหนียว <laughs> เออมันมีนะโอ้ยมันเหลือ stack จริงๆด้วยไม่ใช่มันไม่เหลือ stack นะครับแต่ว่ามันเก็บไว้เพื่อนตัวหลังนะครับโอเค ป้องกันสองตะกี้มันมีเท่าไหร่มันมีห้านะครับ มันจะป้องกันห้าเลยป่ะ ผมว่ามันไม่ป้องกันห้าโจมตีเจ็ดไปเลยนะครับ นั่นไงเห็นไหมโอ้โหเกือบแล้วถ้ามันป้องกันห้านี่ผมตายเลยหืมผมไม่เคยเห็นไม้ตายตัวนี้เลยเฮ้ยลากห่างมาเลย โอ้โหฟาดเขาอย่างจังหืมโหดจัดจัด โอ้ไม่เคยเห็นไม้ตายตัวนี้เลยอะ อย่างเท่ โอเคผมก็เปิดซะหน่อย นี่ไงได้คืนนะครับตรงนี้นะผมเลยกล้าซื้อนะครับ โอเคแล้วก็ปลดล็อก โอ้โห เจ ดับเบิลยู นี่แหละสิ่งที่อยากได้มากๆเลยนะครับ ปลดล็อกโอ้โห ผมว่าผมผมน่าจะมีผมน่าจะปลดล็อกไปแล้วแหละ เดานะครับแต่ว่าแรดอะคงยังแน่นอนนะครับอืม เฮ้ยใกล้แล้วว่า เหลือ พี วี พี อีกหนึ่งครั้งนะโอ้ก็จะได้การ์ดได้เปิดการ์ดเล่นอีกแล้วนะ <laughs> อ่าแต่ว่ายังอะยังอะ อ่ะยังไงผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะเพราะว่าเล่นมาก็พอสมควรแล้วและอย่างผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยไม่ค่อยดีนะครับพูดวกไปวนมากลัวคนคนคนผู้ดูคุณผู้ชมทั้งหลายจะอาจจะเบื่อกันได้นะครับ <laughs> เอาแค่หอหอมปากหอมคอก็แล้วกันเช้าๆนี้นะครับซึ่งผมก็ปลดล็อกไดโนเสาร์น้ำไปแล้วหนึ่งตัวนะครับอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะ แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะถ้าเกิดใครดูแล้วชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า